พรพามาชมบรรยากาศเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้เงินเดือนออกเนาะคนหลายหลายจ้ะ มานั่งซื้อกับข้าวนิดนึง รอสักก่อน ให้มีแฮงก่อนจั่งสิย่างกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ เห็นบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ท้องฟ้า คนหลายหลายพี่น้องวันสิ้นเดือนเบิ่งแหน่ วันเสาร์ ป๊าดเบิ่ง คนหลายอีหลีรถติด เฮ็ดจั่งใดสิกลับบ้านจั่งใดล่ะบัดนี้ คนหลายอีหลีเด้ แน่ล่ะ อากาศดีอากาศดีเงินเดือนออกพี่น้องเบิ่งเขา แตกตื่นมาออกมากินข้าวกินน้ำกันป๊าด คักหลาย ยิ้มหวานกราบสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสาวปปลาวยุมใดของโลกป่าพ่อนกราบงามๆสวัสดีคือเก่าเด้อจ้า พี่น้องบ้านเฮาอยู่สุขสำบายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะร่ำรวยเงินทองเด้อ เงินเดือนออกพี่น้องต้นเดือนอยู่นี่ก็คือกันคือบ้านเฮาคนหลายหลายจ้ะ คนหลายคักอากาศก็ดีแดดดีจ้ะเพราะว่า 2-3 มื้อฝนตกเนาะ จังที่ป้าให้เห็นนั่นล่ะจ้ะไปซื้อกับข้าวหน่อยนึงว่าสิเอากลับบ้าน มาเฮ็ดงานได้ 2-3 ชั่วโมงแล้วจ้ะ2-3 ชั่วโมงแล้วเบิ่งความเรียบร้อย เฮ็ดนัดลูกค้าไว้เพิ่น นวด เต็มเบิดแล้วป้าก็สิไปธุระต่อ เพราะว่าซื้อของมาของแช่แข็งเนาะจ้ะเนาะสิต้องเอาไปเข้าตู้เย็นซื้อบ่หลายอย่างดอกจ้ะ นั่นละ ก็สิได้เข้าไปในเมืองต่อ นี่แหละจ้ะมาทักทายหมู่บ้านป้าก็บ่ได้ส่ง วิดีโอเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า มาเฝ้าร้านหมู่บ้าน คนเฮ็ดภาษีก็ส่งจดหมายมา เดี๋ยวลูกค้ามาฮัลโหล
Hallo.
Hat sie Termin?
Nein.
Oder wie?
Ich möchte gerne einen Gutschein.
Okay. เว้าต่อจ้ะเว้าต่อลูกค้ามาซื้อใบกำนัลเนาะจ้ะเนาะโอ้ยขอบคุณลูกค้าหลายหลายจ้ะต้นเดือนก็สิพอได้อยู่จ้ะ พอลูกค้าผ่านไปผ่านมาขายอันนี้ได้อยู่ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ป้าน่ะนะ บ่ได้ อันใดมากมายดอกหมายถึงว่าได้กินได้อยู่ได้ค่าใช้จ่ายในบ้านให้ลูกให้เจ้าของได้กินจ้ะให้เพิ่นที่มาเฮ็ดงานนำได้ มีค่าใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย ฉันสิเว้าว่าเปิดร้านแล้วนู่นนี่นั่น ได้กินได้อยู่พี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินสะสมสันเว้าง่ายๆเนาะเฮาต้องเก็บหอมรอมริบจ้ะช่วงเวลาที่ว่า ยังพอหาได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเงินเดือนเกษียณที่ป้าได้บ่พอจ้ะ ข้าวของซุมื้อแพงขึ้นซุมื้อแพงของทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นล่ะมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ป้าก็สิไปธุระต่อ ดีใจนำผู้ใดที่มีสามีที่พึ่งพาอาศัยได้เนาะจ้ะเนาะ ซุมื้อนี้ต้องจั่งซี้เด้อจ้ะ เฮ็ดทำมาหากิน เฮ็ดผู้เดียวบ่รอดนะพี่น้อง รอดได้อยู่ แต่ว่าก็สิลำบากแหน่จักหน่อยเนาะ ลำบากแหน่จักหน่อย ก็สิอันใดสิ่งใดที่มันเฮ็ดให้เฮาบ่เอามาคิด แล้วมันก็สิกลายเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยน่ะ วางๆ มันไปนะ ป้าว่านะ ป้าคือกันนะ สิ่งใดที่พอวางได้ป้าวางจ้ะ คิดอยู่ เพราะว่าค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น เพิ่นอันส่ง อันที่ไปเฮ็ดภาษีนำเพิ่นมานี่ก็ต้องจ่ายเพิ่นคือกันจ้ะ เพราะว่าเงินช่วงที่เอามาตอนที่นั่นก็ต้องจ่าย มาแล้ว <laughs>